สวัสดีครับผม ครัวบ้านอีสานพาแซบครับ ทักทายพี่น้องอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้อาหารสิงโตอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าจะซกเล็กครับ ซกเล็กใส่เลือด มื้อนี้เนื้อใหม่ๆงามๆคือเก่าครับ นี่ ได้เนื้อสันมาครึ่งโลครับ เครื่องในได้สะใบายนางครับ ผ้าขี้ริ้วนี่แหละครับ ตับหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ได้เพี้ย อันนี้น่าจะเป็นเพิ่นต้มแล้วครับ ใส่ถุงมา แล้วก็เลือดครับ แล้วก็ดีครับ นี่ เดี๋ยวใส่ คันบ่ขมก็ใส่บีขวดไปพร้อมครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้เมนูข้าวเช้าครับ ก่อนเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวมาอุ่นเพี้ยก่อนนะครับ แกะยางเบิดแล้วครับ เทเลยครับบาดนี้ โอ้ย ฟงๆ เติมน้ำนิดนึงครับ นี่ครับ ต้มเดือดหน่อยนึงก็โอเคครับ นี่ครับ เดือดคักครับบาดนี้ ได้แล้วครับ ส่ำนี้ ปิดเตาเลย ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ให้เย็นครับ นี่ก็หั่นเนื้อครับ เนื้องาม ติดเอ็นหน่อยหนึ่ง แนวนี้เป็นเนื้อก้อน ครึ่งโลได้หลายเติบอยู่ตั๊วนี่ เนื้องามอยู่ครับร้านนี้ ซื้อหลายรอบแล้วครับ แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เฮาก็ถ่ายคลิปก่อนๆนี่ครับ เอ้ย เป็นตาจุขนาดครับ มื้อนี้ซกเล็กแบบซอยครับ ใช้เวลาหั่นไปก่อนครับ นี่ครับเนื้อเฮ็ดไปครึ่งหนึ่งครับ เหลืออีกงามๆครับนี่ เหลือไว้จักก้อนหนึ่ง อันนี้อิหยังล่ะเขาเอิ้น มันแม่น30กีบเขาเอิ้น มันก็อยู่ใกล้ๆกันครับ สะใบายนางครับ กับตับ อันนี้ผมเอาไป ใส่หม้อเพี้ยเมื่อกี้ครับ ใส่หม้อเพี้ยลวกๆหน่อยหนึ่งครับ คิดอยากคือสิแซ่บอยู่ครับ นี่ ตับก็งามๆครับ ให้เพิ่นใส่รวมกันมาให้ครับ ใส่อัน ให้มันพอครึ่งโลนะครับ ตับงามครับร้านนี้ ครับ หลังจากที่ซอยแล้วเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ นะครับ เนื้อ เครื่องในนะครับ แล้วก็อันนี้ไส้นะครับไส้ที่ต้ม ในหม้อเพียเมื่อกี้นะครับ เอามา ผ่านะครับผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็ ซอยนะครับใส่นี่ ก่อนปรุงหมักเพียครับเลือดก่อนครับ ใส่ตะแกรง หมักเพีย เพียใส่ก่อนนะครับ จะมีเศษอาหารเศษหญ้าครับมีแต่หญ้าครับ ทีนี้ก็เลือดครับ ใส่เลือด โอ้ เสียงเครื่องบินพร้อมเด้อครับพี่น้อง เลือดนี่ใส่เบิดเลยครับ เดี๋ยวหมักไว้ก่อนนะครับหมักเลือดหมักเพียไว้ก่อน เดี๋ยวเราจั่งซอยหอม นี่ลอยเลือด พอดีครับ แม่นเขาเจ้าให้พอดีครับ เนื้อครึ่งโล เลือดถุงหนึ่งครับ หมักไว้ก่อนครับ จนนี้เราก็ หมักเพียกับเลือดนะครับ ซอยหอมถ่าบัดนี้ ได้ต้นหอม หอมเปรย์ ใบมะกรูด ผักชีบ่มีนะครับ บ่เป็นหยัง ใส่เท่าที่มีนะครับ อร่อยเหมือนเดิม ใบมะกรูดนี่ขาดบ่ได้ครับ เข้ากันกับเนื้อ ต้นหอม หอมเปรย์ บ่ได้ไปตลาดอีกรอบนะครับ ผักอาจจะบ่หลาย ผักกับกะตัวนี้ครับ ม้วนเหลือนี่แหละ เรียบร้อยครับ ปรุงกันเลยบัดนี้ มาปรุงกันเลยครับบัดนี้ พริกป่นนะครับ พริกป่นนี่ ช้อนหนึ่งก่อนครับ ประมาทบ่ได้ พริกแม่เผ็ดขนาด ข้าวคั่วสองครับ ผงนัว แล้วแต่มักเด้อครับ ไผ บ่กินก็บ่เป็นหยังครับ เกลือครับผม นิดหน่อย ปรุงรสแล้วเดี๋ยวใส่ น้ำปลาบัดนี้ เหลือยังบัดนี้ เบิดแล้ว คนครับ ปรุงก่อน พอรสชาติโอเคแล้วนะครับ แล้วเราจั่งใส่ผักนะครับ อู้ย หอมข้าวคั่ว พริกป่นครับ ชิมครับบาดนี้ แซ่บแล้วครับ ใส่ผักครับบัดนี้ เอ้ย เข้าท่าแล้วครับ คนต่อครับบัดนี้ โอ้ย หอมขนาดครับบัดนี้ ขนาดเปิดถุงไว้ ลืมคือเก่าครับ โอ้ย เกือบ บี ดีแท้เพิ่นครับตัวนี้ แต่ว่าเตรียมน้องพรไว้แล้ว ย้านเพิ่นบ่ขม แต่ว่าคลิปที่แล้วขมดีอยู่ครับ บีแท้แล้ว นั่น ขมอยู่ ขมอยู่ เอาละ คั่วก็จะหอมครับ ซกเล็กคั่ว สองรูปแบบครับ ซกเล็กคั่ว ซกเล็กลอยเลือดครับมื้อนี้ มาพี่น้องบัดนี้ กินข้าวนำกันครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ พี่น้องเบิ่งมุมแจ้งๆ ครับ อุ้ยพี่ นะครับ ซกเล็กเฮาเลือดแบบหลายครับ ซดเลือด อันนี้คั่วครับ ซกเล็กคั่ว สะระแหน่งามๆ ครับ หอมเปรย์ นี่บักเขือครับ เขือหยังเอานี่ เขาเอิ้น มีสองแบบ ผักชีลาวครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ กล้องบ่ค่อยโฟกัสปานใด มาเด้อบัดนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนุ่มโอครับ ครัวบ้านอีสานพาแซ่บครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ ซกเล็กครับ โอ้ย น้ำไหล ยกให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับ ลองเบิ่ง พุ้นนะ ซดเลือดแล้วครับมื้อนี้ กับขั่วครับ ซกเล็กนี่แหละครับ เอาไปขั่ว คิดอยากครับมื้อนี้ โอ้ย ผักกะหลายครับ ถั่ว เอ้ย อัน หยังล่ะ บักเขือนะครับ สะระแหน่ หอมเปรย์ครับ ผักชีลาวครับ แล้วก็ต้นหอมเหลือต้นหนึ่งครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้ เอ้ย พุ้นนะ มาครับ ใส่แบบเข้มข้นเลยครับมื้อนี้ เกลืออ่อนๆ ครับ ใส่กับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ ซกเล็กขั่วครับ บ่มีลูกโดดครับ แต่ว่าเผ็ดแน่นอนครับ เมนูอาหารสิงโตอีกมื้อหนึ่งครับมื้อนี้ มื้อคุยครับ เดี๋ยวจั่งซดน้ำ เกลือแซ่บดี ซดน้ำครับ เข้มข้นครับ ไผบ่กินดิบครับ ขออภัยเด้อครับ เหลือครึ่งโลหลายเติบครับ เฮ็ดครึ่งหนึ่ง แบบคั่วนี่ก็หอมๆ ครับ เกลือหน่วยน้อยๆ ครับ บ่ได้ถามเขาเจ้าว่าพันธุ์หยัง แต่ว่าอ่อนดีอยู่ครับ ใบผักชี คำเข้าคุยครับ อากาศร้อนคือเก่าครับ เสื้อเปียกเบิดนี่ น้ำหลายต้องซดครับ ใส่ดี อันดีแท้ ขมขนาดครับ บางหน่วยกะเกือบๆ แก่ เริ่มเผ็ดแล้วเด้อครับบัดนี้ โรงสีเริ่มทำงานช้าลงแล้วครับ จุใจครับ ต้องซื้อมาเฮ็ดกินเอง กินอยู่ร้านก็จานละ 50 50 60 ครับ เพราะว่าเนื้อแพง เอาซื้อมาเฮ็ดเองก็ครึ่งโลก็ 100 กว่าบาท เหลืออีกครับ อันนี้เฮ็ดครึ่งหนึ่ง เอ้ย ต้องซดเลือดลองครับ <coughs> บ่มีแนวซด ผักหลายกินบ่เบิดคือเก่าครับ แต่มักบักเขือ บักเขือมันหวานดี เป็นแบบบ่แก่นะครับ มันพลอย ของแซ่บกับข้าวเหนียวนี่โจ้ไว้บ่ได้ครับ ข้าวเหนียวเบิดติบ เกลือถุงหนึ่ง เบิดครับ เหนียวครึ่งติบ ของแซ่บ อาจจะกินเสียงดังเนี่ยครับ กราบขออภัยนะครับเด้อ ของแซ่บ เพราะว่านี่อาจจะบ่เบิด เพราะว่าเริ่ม แน่นแล้วครับ ว่าแบบคั่วนี่ก็สุดยอดด้วยกันครับ ไผบ่กินดิบ ผมอยาก คืออยากทั้งสองแบบ แบบคั่วนี่มันหอม เพราะว่าเครื่องปรุงเขาปรุงแล้ว เวลาไปคั่วมันจะเข้มข้น รสชาติมันจะนัวกว่า ตัว ซกเล็ก เพราะว่า <coughs> เอาไปคั่วแล้วน้ำมันข้น มันก็จะแห้งนะครับ มันก็จะ มีความเข้มกว่านะครับ เข้มข้นกว่า คำสุดท้ายแล้วครับ ผักเหลือ มะเขือเหลือนิดนึงครับ สะระแหน่เหลือหลาย หอมเปรย์ เดี๋ยวไปคั่วไว้ กินตอนเที่ยงก็ได้ครับ กินตอนแลงก็ได้ เฮ็ดครึ่ง ขนาดเฮ็ดครึ่งหนึ่งครับ เหลือแบบหลาย ครับ โอ้ย แซ่บครับ เอาบ่เบิดครับ ข้าวเหนียวปั้นใหญ่เติบ ครึ่งติ๊บ ตัวนี้นี่สุดยอด แบบคั่วครับ เอามื้อนี้เมนูซกเล็กครับ วิธีเฮ็ดก็ คล้ายๆกันครับ เฮ็ดบ่ยากนะครับผม ซอย หมักแล้วแต่ครับ ผัก แล้วแต่ผู้มักปรุง แบบขมหน่อยขมหลายครับ ใส่เพี้ยครับ ลักษณะเดียวกันครับ เหมือนเมนูซกเล็กลอยเลือดครับ กับ ซกเล็กคั่วนะครับ มื้อนี้ กินกับข้าวเหนียว เมนูข้าวเช้าครับ อาจจะกินเร็วแหน่ ฟ้าวแหน่ครับ เพราะว่า หิวครับ เฮ็ดสวยคือเก่าครับ เมนู นี่นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ข้างๆปุ่มติดตามนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องครัวบ้านอีสานพาแซ่บครับ สำหรับมื้อนี้ครับ หนุ่มโอกะอิ่มครับ ขอไปก่อนครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับ